ครับอ่ะสามแชร์ผม แชร์เสร็จจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วกด คำว่าเพิ่มเพื่อน ที่สุดนะครับ อ่างวดนี้ตัดออกไปค่อนข้างเยอะนะ นะครับตัดออกไปค่อนข้างเยอะครับ อ่า อ่าจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์คำว่าระวังขึ้นมา อ่าเลขชุดระวังนะครับวันนี้ปล่อยแนวทางเลขชุดระวังจ้ะ อ่าระวังครับระวังไว้ก่อน นะ ถ้ามาก็คุ้มครับยังไงมายังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับถ้า ถ้าเลขชุดนี้มานะ ยังไงก็คุ้มครับต่อให้เล่นสักสิบนะสิบโตนะครับสิบยี่สิบโตจังไหนผมก็ว่ายัง สองร้อยนะครับสองร้อยเลขประมาณยี่อ่าก็ก็พอได้อยู่พอได้อยู่นะพอได้พอได้ พอได้อยู่พอได้อยู่ นะครับคือ นะสำหรับท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเนาะเป็นอย่างที่อยากให้ทุกคนจิ้มลิงก์ข้างล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะครับการที่ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะครับนะ ถ้าเราต้องการเข้ากลุ่มนะครับถ้าเราต้องการเข้ากลุ่มฟรีสามารถเข้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็นะครับ เข้าไปแล้วนะครับเข้าพอเข้าไปแล้วเข้าไปในกลุ่มแล้วเนาะ นะครับทุกคนนะทุกคนจะได้เลข สายด่วน นะครับเลขสายด่วนรัฐบาลปล่อยให้ในกลุ่มนะครับเลขสายด่วนรัฐบาลผมปล่อยให้ในกลุ่มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ เข้าไปรอได้เลยนะแต่ว่าเลขสายด่วนก็คือสายด่วนจริงนะครับไม่ได้มา วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ นะครับไม่ได้มาวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับเลขสายด่วนก็นะ ส่วนมากนะครับส่วนมากสายด่วนจะมานะประมาณวันที่สิบห้า นะครับสายด่วนจะมาวันที่สิบห้าถ้าใครต้องการเลขสายด่วนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วกดเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เข้าฟรีครับเข้าฟรี เข้าฟรีทุกท่านทุกคนเลย จานรุดมาสองงวดแล้วเนาะนะครับ นะ ก็ ก็อาจใช่นะ ก็แมนครับนะแมนหลุดมาสองงวดครับเอาตัวหน้าไปก่อนนะครับตัวหน้าแล้วให้ทุกคนทายมานะยังไงวันนี้ ก็บอกนะครับนะ ยังไงวันนี้ก็บอกจ้าเดี๋ยวเอาตัวหน้าไปก่อนนะครับ เกียบบ่ท่านนะ <laughs> อ่ะตัวหน้าไปก่อนจ้าคุณแม่ อ่าเลขมีเข้ามีหลุดนะครับดูเป็นแนวทางนะแมนครับผมนะเอาจริงๆอ่ะนะผมนะผมบริยานเลยนะครับผมบริยานเลยนะครับคือเลขถ้าเข้าก็คือเข้าบอกว่าเข้าครับถ้าเรียกว่าเข้าเอาถามผมผมก็ว่าว่าเข้า นะครับเพราะว่าการที่การที่เราจะถูกเลขนะครับ มันโมเมนเรื่องง่ายครับ นะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยบางคนนะครับเล่นทุ่มเมดนะเล่นทุ่มเมดสามสิบสี่สิบตัวบ่ถือก็มี นะครับอันนี้เอามาให้นะครับคัดเด็ดๆคัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้แล้วเอาไว้เป็นแนวทางอย่างน้อย นะอย่างน้อยเราก็ได้ดูอย่างน้อยอาจมีเลขที่เราคิดว่าจะเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะตามดีไหมนะครับนะอย่างหน่อยก็อามีผมละผู้หนึ่งนะครับที่จะตามเลขคู่นี้ นะครับอย่างน้อยก็มีเพื่อนนะครับอ่ามีมูลุ่นไปน้ำกัน บอกถ้าถูกก็เฮงปังรวยไปด้วยกัน นะครับอ่าก็ ในส่วนส่วนนั้นบ่มีผู้ใดหูแม่นบ่ อ่าขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะอ่าพิมพ์ขึ้นมาครับแนวทางชุดระวังรัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้า ตัวหน้า คือเลขห้าครับอ่ะหายังพี่น้องนะครับพิมพ์ขึ้นมา อ่า มีคนพิมพ์ถือไปเนาะบัดนี้เนาะลืมเบิ่งเมื่อกี้ <laughs> ลืมดูลืมดูนะเมื่อกี้อ่ะพิมพ์มาครับห้าอะไรทุกคนตอนนี้ตอนนี้ที่ผมดูนะยังไม่มีท่านใดที่พิมพ์ถูกเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมดูนะยังไม่มีท่านใดที่พิมพ์ถูกเลย อ่ะพิมพ์มาให้หน่อย หวัดดีจ้าหวัดดี นะ นะสำหรับผมอ่ะผมบอสซีเรียสเลยนะครับ นะผู้ใดว่าเรียก เขาเรียกว่าเขาจังสั้นจังซี่นะครับนะนะอ่าไม่เข้านี้มันจริงนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับนะไอ้ช่วงที่มันเข่านะนะครับได้นับไหมนะครับอ่าได้นับไปครับ หา หาอย่างพี่น้องห้าอะไรจ๊ะ ห้าอะไรทุกคนหัวแวบๆหัวแวบๆ ไม่รู้ทุกคนชอบไหมนะครับ นะ แต่อย่างน้อยอ่ะผมหละผู้หนึ่งมาก <laughs> นะ อ่ะชุดระวังรัฐบาล ตามนี้ครับ สวัสดีคุณรำไพนะครับ คุณกันนิกาสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีคุณรวยนะครับ อ่าสวัสดีคุณแม่นูนครับสวัสดีจ้า คุณเจ๊แดงสวัสดีครับ นะ คือ <coughs> คือแนวทางรัฐบาลน่ะถ้าไม่ นะ คือมีมีคนอยากได้เยอะนะครับมีคนอยากได้หลายนะครับแต่ขันแนวทางที่ผมแบบนะได้ได้ยูซูมือนะครับก็คือน้อยกับเล่านะครับลาวเมื่อวานนี้ก็เจาะแตกนะครับนะนอยในช่วงนี้นะครับแตกสามน้อยดูดูนะครับ นะนอยในช่วงนี้แตกสามนอยบ่อยมากนะครับ วันนี้ก็แตกสามนอยมั้งเนี่ย นะครับวันนี้ก็แตกอีกสามนอยนะครับเมื่อวานก็แตกสามนอย นะครับคือทั้งนอยทั้งลาวนะครับเมื่อวานนี้ก็หมัดเดียวแตกนะครับ ผมยิ่งเครียดนะเครียดอีหลีครับเครียดอีหลีแต่ว่า นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วแต่มันก็สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของคนคือเก่าครับ นะ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับดวงครับ อืม